กาลตกานัง ทีฆรันตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกภัตตาหาร และสิ่งของ ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ เพื่อให้เป็นประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แด่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ผลทานที่ข้าพเจ้า ได้กระทำไปในวันนี้โปรดจงสำเร็จถึง คุณบิดาและมารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย รวมไปถึง ซึ่งพระปรินิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เทอญ วันนี้เป็นการทำบุญให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเรียกว่าวันตุไทย ในเราชาวพุทธเนี่ยจะลืมส่วนใหญ่นี้จะลืมกัน อย่างเช่นหนุ่มสาววัยรุ่นก็จะลืมตุไทยว่าประเพณีตุไทยก็เป็นมาอย่างไรอาตมาจะ บอกธรรมะให้เป็นคร่าวๆคือ วันตุไทยเนี่ย เป็นวันที่ ยมโลกนี้เขาเปิด ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มารับบุญกุศล ประเพณีของเราตั้งแต่วันนี้ ตุไทยจนถึงวันที่ ตุสงกรานต์เรียกว่าวันมหาสงกรานต์วันที่ 13เนี่ยก็จะเปิดให้ญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยมารับบุญกุศล วันนี้ตุไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตามประเพณีก็จะกรวดกะละแม กับข้าวเหนียวแดง เพื่อจะได้นำ กลับไปเป็นเสบียงอาหารเพราะหากใครไม่ทำบุญในช่วงนี้นะญาติพี่น้องก็ไม่ได้รับบุญ ไม่ได้รับบุญกุศลเพราะว่าวันนี้ตุไทยจนถึงตุสงกรานต์นะโยมนะเป็นวันที่ โยมโลกเนี่ยเขาเปิดให้กับญาติ รับบุญ ฉะนั้นแล้ววันนี้เราได้ทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วรับศีลด้วยนะครับลำดับต่อไป เป็นการกรวดน้ำ นะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วได้กรวดน้ำต้องคิดตั้งใจให้ดีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะตมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสริจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วันอันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจะโกทักขินาทินาสังฆวิสุปฏิทิตังทีกรันตังอิตายาสถานโตอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจายันิทัติโต เปตานังบูชาจักตาอุราราพรัญจะภิกขุนามนุสสินังตุเมปุญญังปตุตานันปกันติภวะตุสัพพมังพรังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตเจริญไปด้วยอายุวนะสุขภละที่สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาพ้นจากทุกข์พ้นจากโศกพ้นจากโรคพ้นจากภัยพ้นจากวิบัติอันตรายทั้งหลายด้วยเถิดขอจะเจริญพร น้ำไปรดด้านหลังนะโยมนะคุณแม่กำลังใจนะ แล้ววันสงกรานต์เราทำบุญกันนะโยมนะเอาอัฐิหรือว่าเขียนชื่อก็ได้เราจะตั้งโต๊ะ ในวันที่ 13 เมษายนเนี่ยแล้วก็ตอนเย็นพระจะสวดมาติกาบังสุกุลให้เป็นการทำบุญอุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีนะโยมนะ พรจ้ะ
อ้าว2 โมงแล้วเหรอ
ได้ วันนี้เป็นวันเลยนะ